ถ้าพูดถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักครับ เพราะที่นี่คือจุดศูนย์กลางของกรุงเทพตอนเหนือที่คนแน่นตลอดทั้งปี เราจะมาคุยถึงกองทรัสต์ที่ชื่อว่า FUTURERT ครับ กองนี้เพิ่งแปลงสภาพมาจากกองทุนรวมอสังหาเดิม Future พี เอฟ เมื่อปลายปี หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เอง สิ่งที่น่าสนใจคือการเป็นเจ้าของ FUTURERT ในวันนี้มันต่างจากเมื่อก่อนยังไง และทำไมแผนการรีโนเวทห้างครั้งใหญ่ถึงส่งผลดีกับเราแบบเน้นๆ โดยที่เราไม่ต้องควักเงินจ่ายเองสักบาท มาลองฟังกันครับ ตอนนี้เจ้าของห้างอย่างรังสิตพลาซ่าเขาทุ่มงบกว่า สองพัน ล้านบาทเพื่อฉลองครบ สามสิบ ปีครับ เขาทำทั้งอาคารจอดรถใหม่ เก้า ชั้น ที่เพิ่งเปิดไปเมื่อกันยายนที่ผ่านมา เพิ่มที่จอดรถอีก พัน คัน แถมยังมีโซน pet friendly และการปรับโฉมภายในให้หรูหราขึ้นไปอีก เบื้องลึกที่น่าสนใจคือ เงิน สองพัน ล้านนี้ เจ้าของเขาเป็นคนจ่ายเองทั้งหมดนะครับ ความหมายแฝงของเรื่องนี้ก็คือ ผู้ถือหน่วยอย่างเราในนาม FUTURERT ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงเรื่องงบก่อสร้างบานปลาย หรือความกังวลว่าปันผลจะลดลง เพราะเอาเงินไปสร้างตึก แต่สิ่งที่เราได้เต็มๆ คือ traffic หรือจำนวนคนที่เข้าห้างมากขึ้น เพราะห้างใหม่ขึ้น สะดวกขึ้น เมื่อห้างไม่โทรม ค่าเช่าในพื้นที่ที่กองทรัสต์ถืออยู่ ก็ยังแข็งแกร่งและเติบโตได้ต่อเนื่องครับ สรุปภาพรวมสำหรับ FUTURERT นะครับ การเป็นกอง REIT ทำให้ FUTURERT สามารถกู้เงินมาลงทุนเพิ่ม หรือซื้อทรัพย์สินใหม่ๆ เข้าพอร์ตได้เก่งกว่าเดิม การที่เจ้าของยอมควักเงินก้อนโตลงทุนในห้างตัวเองแบบนี้ มันบอกเราว่าเขามองที่นี่เป็นห้างทองคำที่เขายังอยากขุนให้โตไปอีกนานครับ สิ่งที่ต้องติดตามคือจังหวะในอนาคตครับ ว่าเขาจะมีการขายอาคารจอดรถใหม่นี้เข้ากองทรัสต์เมื่อไหร่ ซึ่งถ้าถึงวันนั้นเราจะได้ซื้อทรัพย์สินที่พร้อมทำเงินทันทีครับ วันนี้การถือ FUTURERT เลยเหมือนการที่เรามีพาร์ทเนอร์ใจป้ำ คอยดูแลหม้อข้าวใบใหญ่ให้เรากินปันผลได้ยาวๆ ในวันที่ตลาดผันผวนแบบนี้ครับ แล้วคุณล่ะครับ เชื่อในพลังของย่านรังสิตแค่ไหน ลองคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะ